Hello everyone, welcome to English class with Teacher Jom. Today, I would like to present you about how to use ing. สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาพบกับ Teacher Jom นะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องการเติม ing ท้ายคำกริยาค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นไปเรียนรู้กันเลย การเติม ing ท้ายคำกริยา จะใช้ในรูปประโยค present continuous tense เป็นส่วนใหญ่นะคะ ซึ่งมีข้อสังเกตดังต่อไปนี้ ข้อที่ หนึ่ง คำกริยาที่ลงท้ายด้วย e ข้อที่ สอง คำกริยาที่ลงท้ายด้วย double e สาม. คำกริยาที่ลงท้ายด้วย ie และ สี่ คำกริยาที่มีพยางค์เดียว สระตัวเดียว และตัวสะกดตัวเดียวค่ะ ไปดูข้อที่ หนึ่ง กันเลยนะคะ ข้อที่ หนึ่ง คำกริยาที่ลงท้ายด้วย e ให้ตัด e ออกแล้วเติม ing ยกตัวอย่างเช่น make ที่แปลว่าทำ กลายเป็นคำว่า making write แปลว่าเขียน เป็นคำใหม่ได้ว่า writing writing come แปลว่ามา coming coming dance แปลว่าเต้น dancing dancing smile smile แปลว่า ยิ้ม ได้เป็นคำว่า smiling smiling drive แปลว่าขับ ได้เป็นคำว่า driving driving have แปลว่า มี หรือกิน ได้เป็นคำว่า having having ข้อที่ สอง คำกริยาที่ลงท้ายด้วย double e ให้เติม ing ได้เลย ยกตัวอย่างเช่น see แปลว่าเห็น seeing seeing agree แปลว่าเห็นด้วย agreeing agreeing free แปลว่า อิสระ freeing freeing ข้อ สาม คำกริยาที่ลงท้ายด้วย ie ให้เปลี่ยนเป็น y แล้วเติม ing ยกตัวอย่างเช่น lie คำนี้สามารถแปลว่า โกหก หรือนอนเล่นได้ค่ะ ออกเสียงว่า lying lying die แปลว่าตาย ออกเสียงว่า dying dying tie แปลว่าผูก ได้เป็นคำว่า tying tying ข้อที่ สี่ การเติม ing คำกริยาที่มีพยางค์เดียว สระตัวเดียว ตัวสะกดตัวเดียว ให้เพิ่มตัวสะกดอีกหนึ่งตัวก่อน แล้วค่อยเติม ing นะคะ ยกตัวอย่างเช่น run แปลว่าวิ่ง เราจะสังเกตว่าเราจะเพิ่มตัว n อีกหนึ่งตัวข้างหลัง กลายเป็นคำว่า running running sit แปลว่านั่ง sitting sitting get ได้รับ getting getting plan แปลว่าวางแผน planning planning stop แปลว่าหยุด stopping stopping swim แปลว่าว่ายน้ำ swimming swimming ค่ะ เรามาดูที่โน้ตเพิ่มเติมกันนะคะ คำกริยาสองพยางค์ที่เน้นเสียงพยางค์หลัง ให้เพิ่มตัวสะกดอีกหนึ่งตัวก่อน แล้วค่อยเติม ing นะคะ ยกตัวอย่างเช่น prefer ที่แปลว่า เลือก เติม ing ออกเสียงว่า preferring preferring admit ที่แปลว่าเข้าร่วม admitting admitting begin เริ่มต้น beginning beginning control ที่แปลว่าควบคุม controlling controlling นอกจากนี้ยังมีคำกริยาที่น่าสนใจอีกเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราฝึกออกเสียงพร้อมกันค่ะ sing singing singing stand standing standing help helping helping work working working eat eating eating need needing needing wait waiting waiting print printing printing rain raining raining learn learning learning dream dreaming dreaming visit visiting visiting listen listening listening open opening opening ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะในเรื่องของการเติม ing ท้ายคำกริยา อยากให้พวกเราได้ฝึกทบทวนกันเยอะๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ Thank you for watching.